ท่านผู้ชมคะถามกันเข้ามาเยอะนะคะว่าค่าไฟเดือนกันยายนเนี้ยตกลงว่าหน่วยละสามบาทเก้าสิบเก้าสตางค์หรือเปล่าทำไมบิลค่าไฟที่ส่งมาที่บ้านเนี่ยหน่วยละสี่บาทสี่สิบห้าสตางค์ก็ยืนยันชัดๆนะคะจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคค่ะว่าค่าไฟหน่วยละสามบาทเก้าสิบเก้าสตางค์ค่ะก็ลดค่า เอฟ ที นะคะเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลค่ะเพื่อบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายด้านไฟฟ้าให้แก่ประชาชนค่ะแต่ถ้าครัวเรือนที่จ่ายค่าไฟสี่บาทสี่สิบห้าสตางค์ไปแล้วการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็จะคืนให้ในบิลเดือนถัดไปค่ะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคบรรเทาภาระค่าไฟให้แก่ประชาชนตามมติคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือกกพ.ได้เห็นชอบปรับลดค่า เอฟ ที ในช่วงเดือนกันยาถึงธันวาคมปีนี้จาก ศูนย์จุดหกหกแปดเก้า บาทต่อหน่วยเป็น ศูนย์จุดสองศูนย์สี่แปด บาทต่อหน่วยตามนโยบายรัฐบาลเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายด้านไฟฟ้าให้แก่ประชาชน แต่ว่าใบแจ้งค่าไฟฟ้าประจำเดือนกันยายนเนี่ยได้ออกไปก่อนแล้วนะคะเป็นค่า เอฟ ที เดิมค่ะการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็มีมาตรการดังต่อไปนี้ หนึ่ง กรณีที่ยังไม่ได้ชำระค่าไฟการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจะปรับยอดชำระค่า เอฟ ที ให้ใหม่โดยสามารถใช้ใบแจ้งค่าไฟฟ้าไปชำระผ่านช่องทางต่างๆตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนี้เป็นต้นไปค่ะ สอง กรณีที่ชำระค่าไฟด้วยค่า เอฟ ที เดิมไปแล้ว การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจะคืนเงินส่วนต่างค่า เอฟ ที ให้โดยจะนำไปหักลดจากค่าไฟในเดือนถัดไปค่ะ สาม กรณีหักบัญชีธนาคารหรือบัตรเครดิตการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจะหักค่าไฟด้วยค่า เอฟ ที ใหม่นะคะในรอบวันที่ สิบเก้า ตุลาคมสำหรับรอบบิลก่อนหน้านั้นก็จะคืนเงินส่วนต่างค่า เอฟ ที ให้ในรอบเดือนถัดไปค่ะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเข้ารับโล่ผู้นำการขับเคลื่อนเพื่อบรรลุเป้าหมายด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศค่ะพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นประธานในพิธีมอบโล่ผู้นำการขับเคลื่อนเพื่อบรรลุเป้าหมายด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโดยมีคุณมนูญใจซื่อผู้อำนวยการฝ่ายกำกับดูแลและบริหารความเสี่ยงการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเข้ารับโล่ณศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้ดำเนินโครงการส่งเสริมสำนักงานสีเขียวหรือ Green Office เพื่อลดการใช้พลังงานและทรัพยากรลดการเกิดของเสียลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสู่ชั้นบรรยากาศและการดำเนินกิจกรรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ทั้งนี้ PEA ได้เข้าร่วมโครงการส่งเสริมสำนักงานสีเขียวตั้งแต่ปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนถึงวันนี้นะคะ มีสำนักงานได้รับรางวัลถึง สามร้อยสิบ แห่งค่ะ